ชีวิตมันต้องวางแผน อ่ะผิดแผนดิ
การคุมกำเนิดระยะก่อนสมรส
การคุมกำเนิดระยะก่อนสมรสเป็นแนวทางสำคัญในการวางแผนครอบครัวและเตรียมความพร้อมสำหรับชีวิตคู่ที่มั่นคง ปลอดภัยและปราศจากความกังวลเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ คู่รักสามารถเลือกใช้วิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับสุขภาพและไลฟ์สไตล์ของตนเอง โดยการควบคุมกำเนิดสามารถแบ่งออกได้หลายแบบดังนี้
การคุมกำเนิดมีสองแบบ คือ หนึ่ง การคุมกำเนิดชนิดชั่วคราว สอง การคุมกำเนิดชนิดถาวร แต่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 การคุมกำเนิด ชนิดแบบถาวรเป็นทางเลือกสำหรับคู่รักที่แน่ใจว่าจะต้องการใช้ชีวิตแบบไม่มีลูก แต่ต้องพิจารณาให้รอบคอบ เพราะเป็นการตัดสินใจที่ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ง่าย ควรศึกษาและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ หนึ่ง การคุมกำเนิดแบบชนิดชั่วคราว มีดังนี้ หนึ่ง การใช้ถุงยางอนามัย การใช้ถุงยางอนามัยมีข้อดีอย่างนี้ คือ ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากใช้อย่างถูกต้อง สอง หาซื้อได้ง่ายราคาประหยัดสามารถซื้อได้ที่ร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป สาม ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนเหมาะสำหรับคนที่แพ้ฮอร์โมน หรือไม่ต้องการผลข้างเคียงจากการคุมกำเนิด สี่ ใช้งานง่ายไม่มีผลกระทบต่อร่างกายและไม่ต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้า ห้า สามารถใช้ได้ทันทีเมื่อมีเพศสัมพันธ์ ข้อเสียก็คือต้องใช้ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ หากลืมหรือใช้ผิดวิธีอาจจะเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ได้ มีโอกาสรั่วหรือฉีกขาดได้หากใช้ผิดวิธี อาจมีอาการแพ้ถุงยางอนามัย ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการคันหรือระคายเคือง บางคนอาจจะรู้สึกว่าสัมผัสไม่เป็นธรรมชาติ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อความรู้สึกขณะมีเพศสัมพันธ์ ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งไม่สามารถใช้ซ้ำได้ หากเก็บในที่ร้อนหรือโดนแสงแดดนานๆอาจจะเสื่อมสภาพได้ สอง การนับระยะปลอดภัย ระยะปลอดภัยคือไม่มีไข่ตกไม่ตั้งครรภ์ นับตั้งแต่ เจ็ด วันก่อนมีประจำเดือนถึง เจ็ด วันหลังมีประจำเดือน ระยะไม่ปลอดภัยคือมีไข่ตกมีโอกาสตั้งครรภ์ได้ วันที่ สิบสองถึงสิบหก นับตั้งแต่ วันที่มีประจำเดือนวันแรก ข้อดีคือไม่ต้องใช้ยาไม่มีผลข้างเคียงจากฮอร์โมน ไม่มีค่าใช้จ่ายใช้วิธีนี้ได้ฟรี ช่วยให้ผู้หญิงเข้าใจร่างกายและรอบเดือนของตัวเองได้มาก ข้อเสียคือประสิทธิภาพต่ำ โอกาสผิดพลาดสูง หากรอบเดือนไม่มาสม่ำเสมอ ต้องอาศัยวินัยสูง และต้องคำนวณรอบเดือนอย่างแม่นยำ ไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ สาม การใส่ห่วงคุมกำเนิด ควรใส่ภายใน เจ็ด วันของการมีรอบประจำเดือน เพราะเป็นช่วงที่ปากมดลูกเปิดกว้างที่สุด ลดความรู้สึกไม่สบาย และทำให้การใส่ง่ายขึ้น สามารถคุมกำเนิดได้ สามถึงห้า ปี ขึ้นอยู่กับชนิดของห่วงที่เลือกใช้ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว สามารถคุมกำเนิดได้ทันที โดยไม่ต้องรอ หลังจากใส่แล้วควรมาพบแพทย์เพื่อตรวจติดตามช่วงเวลา ตรวจครั้งแรกใน หนึ่ง เดือน เพื่อตรวจสอบตำแหน่งของห่วง ตรวจอีกครั้งใน สาม เดือน หก เดือน และ สิบสอง เดือน เพื่อตรวจดูว่าห่วงยังอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือไม่ คำแนะนำเพิ่มเติม ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกอาจจะมีอาการปวดท้องเล็กน้อย หรือมีเลือดออกกระปิดกระปอย ซึ่งเป็นอาการปกติ ควรหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ หรือใช้ผ้าอนามัยแบบสอดในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรก หากมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดท้องรุนแรง หรือมีเลือดออกผิดปกติ หรือคลำไม่พบเชือกห่วงให้รีบมาพบแพทย์ ข้อดีคือไม่กระทบต่อประจำเดือน ประจำเดือนจะยังคงมาได้ตามปกติ โดยเฉพาะห่วงทองแดง ไม่มีผลต่อน้ำหนักตัว ไม่ทำให้อ้วนหรือผอมลง ไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนต่างจากยาคุมกำเนิดที่มีผลข้างเคียงเรื่องฮอร์โมน ไม่ทำให้เกิดสิวหรือฝ้าเพราะไม่มีผลกระทบจากฮอร์โมน ข้อเสียคือต้องให้แพทย์เป็นผู้ใส่เท่านั้น ไม่สามารถใส่เองได้ อาจมีอาการปวดท้องหรือปวดหน่วงในช่วงแรกหลังจากใส่ห่วง อาจมีเลือดออกกระปิดกระปอยในช่วงแรกโดยเฉพาะห่วงที่มีฮอร์โมนทองแดงอาจทำให้มีประจำเดือนออกมามากขึ้นและปวดมากขึ้นในช่วงแรก สี่ ยาเม็ดคุมกำเนิด การเริ่มกินยา เริ่มกินวันแรกของการมีประจำเดือน ถึงวันที่ หนึ่งถึงห้า ของรอบเดือน หลังแท้งอายุครรภ์น้อยกว่า สิบสอง สัปดาห์ เริ่มกินยาทันที หลังแท้งอายุครรภ์มากกว่า สิบสอง สัปดาห์ และหลังคลอดที่ให้นมบุตรเริ่มกินได้ สามถึงสี่ สัปดาห์ หลังคลอดที่ให้นมบุตรเริ่มกินได้หลัง หก สัปดาห์ ผลข้างเคียงคลื่นไส้อาเจียน น้ำหนักเพิ่ม ปวดหัว มีฝ้า ปวดเต้านม เลือดออกกระปิดกระปอย เหมาะกับเหมาะสำหรับผู้ที่มีประจำเดือนมาสม่ำเสมอ ต้องการคุมกำเนิดระยะสั้น ผู้ที่สามารถกินยาได้ทุกวัน มารดาหลังคลอดที่ให้นมบุตร แนะนำให้กินยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยว ไม่เหมาะกับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง ความดัน คนที่เสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด มีเลือดอุดตัน หลอดเลือดตีบ ไมเกรน เบาหวาน หอบหืด คนที่สูบบุหรี่จัด อายุมากกว่า สามสิบห้า ปี กรณีลืมกินยา ลืมกินยา หนึ่ง เม็ด ให้กินทันทีที่นึกได้ แล้วกินเม็ดต่อไปตามปกติ ลืมกินยา สอง เม็ด ในช่วงเม็ดที่ หนึ่งถึงสิบสี่ ให้กิน สอง เม็ด สอง วัน เช้า หนึ่ง เม็ด เย็น หนึ่ง เม็ด แล้วกินตามปกติ ลืมกินยา สอง เม็ด หลังเม็ดที่ สิบสี่ เริ่มกินแผงใหม่ทันที และใช้ถุงยางอนามัยร่วมด้วย เจ็ด วัน ลืมกินยา สาม เม็ดขึ้นไปให้เริ่มแผงใหม่ทันที และใช้ถุงยางอนามัยร่วมด้วย ห้า ยาฉีดคุมกำเนิด การเริ่มฉีด เริ่มฉีดภายใน เจ็ด วันแรกของรอบเดือน สิบห้า วันหลังการแท้งหรือคลอดบุตร หลังคลอดที่ให้นมบุตร หก สัปดาห์ขึ้นไป หากมีเพศสัมพันธ์เกิน สอง สัปดาห์ควรตรวจการตั้งครรภ์ก่อนฉีด ผลข้างเคียงคือ ประจำเดือนออกมาไม่สม่ำเสมอน้ำหนักเพิ่ม เมื่อหยุดฉีดอาจจะต้องรอ หกถึงสอง เดือนกว่าประจำเดือนจะกลับมา เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมกำเนิดระยะยาว มารดาหลังคลอดที่ให้นมบุตร ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคกระดูกพรุน ผู้ที่มีโรคเกี่ยวกับโรคหลอดเลือด หก ยาฝังคุมกำเนิด ยาฝังคุมกำเนิดคือปล่อยฮอร์โมนโปรเจสตินออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้มูกปากมดลูกข้นขึ้นป้องกันอสุจิเข้ามาสู่มดลูก ยับยั้งการตกไข่ทำให้ไม่สามารถปฏิสนธิกับอสุจิได้ ลดการเจริญเติบโตของเยื่อบุโพรงมดลูกทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ยาก ข้อดีคือคุมกำเนิดได้นานใช้ได้ สามถึงห้า ปี โดยไม่ต้องคอยกินยาเหมือนยาคุม ไม่มีผลข้างเคียงจากฮอร์โมนเอสโตรเจน สามารถตั้งครรภ์ได้เร็วหลังถอด ไม่มีผลต่อภาวะเจริญพันธุ์ สะดวก ไม่ต้องจำการกินยา เหมาะ เหมาะกับคุณแม่หลังคลอด สามารถใช้ได้ในผู้ที่ให้นมบุตร ไม่ทำให้อ้วนเหมือนยาคุมบางประเภท ข้อเสียคือต้องฝังและถอดโดยแพทย์เท่านั้น มีเลือดออกกะปริดกะปรอยหรือประจำเดือนมาไม่ปกติในช่วงแรก อาจจะมีอาการข้างเคียงเล็กน้อย เช่นปวดหัว คลื่นไส้ เวียนศีรษะ หรือปวดเต้านม อาจทำให้เกิดแผลอักเสบหรือบวมหลังฝังยา ควรดูแลแผลให้แห้ง อาจจะมีรอยแผลเป็นหลังถอดยาออก และไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ เจ็ด แผ่นแปะคุมกำเนิด แผ่นแปะคุมกำเนิดคือวิธีการคุมกำเนิดโดยใช้ยาฮอร์โมนที่มีลักษณะเป็นแผ่นมาแปะบนผิวหนัง มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการกินยาคุมกำเนิดชนิดเม็ด หากต้องการมีบุตรสามารถหยุดใช้แผ่นแปะคุมกำเนิดได้ทันที โดยภาวะตกไข่ธรรมชาติจะเริ่มกลับมาภายใน หนึ่งถึงสอง รอบเดือน หลังจากหยุดแปะแผ่นยา ยาคุมกำเนิดชนิดแปะผิวหนัง คือวิธีการคุมกำเนิดโดยใช้ฮอร์โมนที่มีลักษณะเป็นแผ่นบางสีเนื้อยืดหยุ่นนำมาแปะบริเวณสะโพกหน้าหน้าท้อง แผ่นหลัง ช่วงบน หรือต้นแขนด้านนอก เมื่อใช้ยาอย่างถูกวิธี ตัวยาจะถูกดูดซึมผ่านผิวหนัง เข้าสู่กระแสเลือด ไปทำงานกับมดลูกโดยตรง ซึ่งประสิทธิภาพของยาคุมชนิดนี้จะสามารถป้องกันการตั้งครรภ์เทียบเท่ากับการรับประทานยาคุมชนิดเม็ดได้ ถ้าผู้มีรอบประจำเดือนไม่ปกติก่อนใช้แผ่นยาคุมกำเนิดควรปรึกษาแพทย์และทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด เพราะการใช้ยาไม่ถูกต้องจะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้ แต่หากตั้งครรภ์มีบุตรสามารถหยุดยาได้ทันที โดยภาวะตกไข่ธรรมชาติหนึ่งเดือน ข้อควรรู้ ห้ามหยุดใช้ยาถึงแม้ว่าจะมีเพศสัมพันธ์ไม่บ่อยก็ตาม แจ้งแพทย์ให้ทราบทุกครั้งว่ามีการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดแผ่นอยู่ เนื่องจากยาบางอย่างอาจลดประสิทธิภาพการคุมกำเนิดลง ผลข้างเคียงคือเช่น การเจ็บหน้าอก คลื่นไส้ ปวดท้อง ปวดศีรษะ ระคายเคืองผิวหนังบริเวณที่แปะ จะเป็นอาการที่ไม่ค่อยรุนแรงแต่จะเกิดขึ้นไม่บ่อย ส่วน ส่วนมากจะเกิดน้อยขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายของผู้ใช้ แบบที่ สอง การคุมกำเนิดชนิดถาวร แต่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 การคุมกำเนิดแบบชนิดถาวรเป็นทางเลือกสำหรับคู่รักที่แน่ใจว่าต้องการใช้ชีวิตโดยไม่มีลูก แต่ต้องพิจารณาให้รอบคอบเพราะเป็นการตัดสินใจที่ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ง่าย ควรศึกษาและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ การทำหมันชาย เป็นการตัดและผูกท่อนำอสุจิ เพื่อป้องกันไม่ให้อสุจิออกมาผสมกับไข่ การผ่าตัดมีอยู่สองแบบคือ แบบปกติคือใช้มีดกรีดเล็ก ๆ เพื่อเข้าถึงท่อน้ำอสุจิ แบบสองคือ ไม่มีไม่มีมีดแต่ใช้เครื่องมือพิเศษเจาะรูเล็กๆ โดยไม่ต้องกรีด ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที หลังผ่าตัดต้องงดการมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย เจ็ด วัน ยังต้องใช้การคุมกำเนิดเสริม คือการใส่ถุงยางอนามัยอย่างน้อย สาม เดือนหลังทำเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีน้ำอสุจิหลงเหลืออยู่ ข้อดีก็คือปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงในการคุมกำเนิด ไม่มีผลต่อสมรรถภาพทางเพศอวัยวะเพศทำงานได้ปกติ ไม่มีผลต่อการหลั่งน้ำอสุจิ เป็นหัตถการเล็กฟื้นตัวเร็วและแผลเล็ก ใช้เวลาพักฟื้นไม่นาน ไม่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน ไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียงจากฮอร์โมน เช่นอารมณ์แปรปรวนหรือการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ข้อเสียคือ เป็นการเป็นการทำหมันแบบถาวร การผ่าตัดแก้ไขกลับมาเหมือนเดิมทำได้ยากและอาจไม่ได้ผล ยังมีโอกาสมีอสุจิอยู่ในน้ำเชื้อหลังผ่าตัดจึงต้องใช้ถุงยางอนามัยหรือวิธีคุมกำเนิดอื่นไปจนกว่าจะตรวจไม่พบอสุจิ อาจเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น เจ็บบวมหรือติดเชื้อที่แผลผ่าตัดได้ แต่พบน้อย การทำหมันหญิง วิธีการทำหมันหญิง เป็นการตัดผูกหรือปิดกั้นท่อนไข่เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่เคลื่อนที่ปฏิสนธิกับอสุจิ มีสองวิธีหลักคือหมันเปียกทำภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังคลอด สอง หมันแห้งทำเมื่อไหร่ก็ได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับการคลอด สามารถทำผ่านการผ่าตัดเปิดหน้าท้องหรือการส่องกล้อง หลังทำหมันต้องงดมีเพศสัมพันธ์หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนเพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อโพรงมดลูก ข้อดีคือป้องกันการตั้งครรภ์ได้ถาวรมีประสิทธิภาพสูง ไม่มีผลต่อการตกไข่ และประจำเดือนฮอร์โมนยังคงทำงานได้ปกติ ไม่ต้องกังวลเรื่องการคุมกำเนิดอีกต่อไป ข้อเสียคือเป็นการเป็นการทำถาวรการแก้ไขกลับมา ให้มีบุตรอีกครั้ง จะทำได้ยากและอาจจะไม่สำเร็จ เป็นการผ่าตัดที่ซับซ้อนกว่าการทำหมันชาย ต้องใช้ยาสลบและอาจมีภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัด อาจมีอาการปวดหลังหรือปวดประจำเดือนมากขึ้นในในบางราย
Reference มีดังนี้ค่ะ ขอบคุณที่มารับฟังกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ